สวัสดีครับ พี่น้องทุกท่านอ่ะ มาเยี่ยมชมความคืบหน้าของรถอัดฟางช่างเต้กันหน่อยครับ โอ้ ได้ชื่ออูแล้ว ต่อเจริญยนต์ ถึงขั้นไหนเลยครับเนี่ย น่าจะตัดแผ่นเหล็กสายอะไรสักอย่างครับ แล้วก็ อันนี้เป็นแป๊บเลนนะ ช่างเต้กำลังใส่คันโยกครับ ข้างหน้า น่าจะเคลื่อนได้แล้วครับ วันนั้นเอา test แล้วนะ test ตัวเดินนะพี่น้อง test ตัวเดินแล้ว ผ่านแล้วตัวเดินเหลือแค่ชุดส่งกำลังว่าอย่างนั้น ชุดข้างหน้าก็ อันนี้โอเคหมดแล้วครับชุดคอ เหลือแค่จะใส่ ไอ้ตัวลำเลียงนู่นตัวนู่น ข้างหน้านะครับ ดูงานพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นตัวปั่นอะไรสักอย่าง ตัวตั้งอะไรสักอย่างครับ เดี๋ยวพาเดินชมรอบคันก่อนสักนิดหนึ่งครับ ข้างในถึงไหนแล้ว ลูกปงลูกปืนก็ยังไม่ได้ใส่นะแค่แค่ประกอบประกอบกันก่อนครับ โอ้ อยู่ข้างล่าง ปั๊มตัวเดิม วันนั้นลอง test เดินนะแต่ว่าผม เอ้ผมไม่ได้มาผมไม่ว่างหรือเปล่าวันนั้นไปไหนวะ โอ้ไม่ได้มาชมนะตอน test เดินครับ อันนี้ก็จุดวาง จุดวางถังน้ำมันเชื้อเพลิง นี่ครับดีเซลครับ แล้วก็ แผงหม้อน้ำหม้อออยก็อยู่ด้านขวาครับ วางไว้ด้านขวา เครื่องครับจุดวางเครื่องอันนี้ก็ จะเป็น ถังไฮดรอลิกครับ อันนี้น่าจะเป็นระบายไฮดรอลิกนั่นนี่ แล้วก็ ชุดฐานตะแกรงเอาไว้วางวางก้อนฟางนะครับน้องนี่โอ้ใหญ่อยู่ครับ น่าจะ ความสูงก็น่าจะ เม็ดได้ครับเม็ดกว่าๆนะ เม็ดคูณสองหรือเปล่า อู้คืบหน้าเป็นอย่างมากครับคิดว่าอีกไม่นาน คงได้ test ให้ดูแน่นอนครับ นี่แหละชุดส่งเพลามา ปั่นมาจากนู้นครับปั่นมาจาก เพลาเครื่องนะ ผ่านอะไรนี่ตรงนี้เขาเรียกอะไรนี่ มันเพลาอะไรสักอย่างครับ ผ่านมูลี่สายพันธุ์ น่าจะใช้สามเส้นครับตรงนี้ใช้สามเส้นนะ แล้วก็เป็นมีเพลายาวเพลายาวไปนู่น รับไปอยู่ ด้านหน้าครับ เดี๋ยวพี่น้องให้ดูครับ ช่างก็เร่งมืออยู่ครับ นี่ มาด้านหน้านะพี่น้อง ดูการวางครับ กระสอด ยึดตุ๊กตาพี่น้อง อู้แข็งแรงครับนี่แข็งแรงมาตรฐานเลย ดูหลายๆมุมครับ อันนี้ข้างใน นี่พี่น้อง ท่านใดสนใจที่จะสั่งต่อสั่งประกอบก็ ปรึกษาได้ครับช่างก็ รับทำอยู่นะ ช่างมีเพจไหม
ไม่มีครับ
มีแต่ Facebook อ๋อมีแต่ Facebook แล้วช่างลงลงวันนั้นลงอะไรลง Facebook วะ
ครับ
โอ้ลงวิดีโอ Facebook Facebook ช่างชื่ออะไรนะ
สุทธิพรครับ
สุทธิพร
เจียมสกุลครับ
ช่างชื่อสุทธิพรเทียมสกุลนะพี่น้อง นี่ครับ เป็นภาษาอังกฤษเนาะ
ครับผม
เป็นตัวภาษาอังกฤษนะครับ จะ เมาปรึกษาช่างนะครับโอ้เดี๋ยวเก็บน้องช่างก่อน ก็ ตอนนี้ก็ได้เบาะมาใส่แล้วครับเบาะนั่ง กำลัง ประกอบชุดโครงอยู่ ช่างว่าซื้อมา สองพัน กว่าบาทนะพี่น้อง โอ้เบาะซิ่งเบาะซิ่ง กำลังขึ้นคันโยกอยู่ครับฝั่งข้างบน แต่ว่าเดินได้แล้วครับ ที่แน่ๆเนี่ยเดินไล่แน่นอนมีคลิปอยู่ครับพี่น้อง ผมติดตามตลอดครับ แต่ว่าน่าจะได้ลองอีกครั้งนะเดี๋ยวน่าจะได้ต้องได้มานะครับนี่ ฟางก้อนแรกจะเป็นยังไงครับเดี๋ยวต้องได้มาแน่นอน โอ้ พาดูชมอีกรอบนะ นี่ครับโลโก้เขา โหดจัดพี่น้อง เจ้าอินซีมานี่ อูต่อเจริญยนต์ครับ ของแท้ อันนี้การ์ดหน้า นี่ ต่อเจริญยนต์ หรือว่าช่างตีนั่นเอง โอ้ เครื่องไม้เครื่องมือเริ่มเยอะแล้วครับนี่ อุปกรณ์เริ่มเยอะแล้ว โอ้ ประจงประเจครับ ไม่แพ้อูใหญ่เลย แน่นอนแน่นอน เครื่องไม้เครื่องมือ ติดต่อสอบถามและปรึกษาได้ครับทางเฟซทางเบอร์ คอมเมนต์ไว้ได้ครับเดี๋ยวจะให้ ทิ้งเบอร์ไว้ให้ครับข้างล่างคลิปหรือว่า ในคอมเมนต์นะพี่น้อง นี่ก็จะเป็นชุด น่าจะเป็นชุดนี่ฟางเขานะ ชุดดูดฟางเขา ใช้เหล็กฉากครับ เหล็กฉากนิ้วครึ่ง น่าจะประมาณนิ้วครึ่งนะแล้วก็โซ่ โซ่นี้น่าจะเป็นโซ่เก่าของของรถเกี่ยวเลย โซ่ตัวนี้นะ มาตรฐานครับ แต่คิดว่าน้ำหนักนี่ น่าจะมากกว่ารถเกี่ยวนะเพราะว่าอู้ดูไปตามที่แรกเหมือนเหมือนจะไม่ใหญ่ครับพอประกอบไปมาไปมาอู้ ใหญ่มาก น้ำหนักนี่ หมดนี่นี่สี่ตันอยู่ไหมนี่ ถึงไหมครับ ว่าน่าจะถึงอยู่นะ ทำสี่ตันนี่ ประกอบโครงครับโครงช่วงข้างหน้า แล้วก็ใส่กาดตรงนี้นะครับนี่ใส่กาด อย่างรอเลย ส่วนฝั่งทางนี้ก็น่าจะใส่เป็น โลโก้นะโลโก้อินซีน่าจะอยู่ฝั่งนี้นะผมว่านะ เจ้าเจ้าเจ้า หรือว่าท่านใดสะดวกที่จะมาชมรถได้ก็มานะครับพี่น้องอยู่อำเภอจอมพระ อยู่ที่บ้านนนงิ้วครับ หรือสนใจจะสั่งประกอบหรือว่าใครที่มีแท่นอัดอยู่แล้วแต่อยากได้เป็นล้อแท็กนี้ก็มาปรึกษาช่างได้ครับ หรือว่าจะเริ่มใหม่หมดเลยก็ได้ครับ ก็คุยราคากับช่างเอาครับว่ายังไง เพิ่มเติมอะไรแบบไหนครับค่าบริการ มาดูได้ครับนี่มาตรฐานแน่ครับรถคันนี้ผมจะติดตามจนจบแน่นอน ดูรอยเชื่อมหน่อย นี่พี่น้อง ดูเอาครับ รอยเชื่อมนะ มาตรฐานมาก สุดจัดครับ แผ่นทรงแผ่นเพลท มาตรฐาน ด้านบนนะเธอตรงไหนยังไม่ได้ชม จะให้ชมหลายๆจุดนะ ด้านบนครับ จุดฟังนี่ก็ ช่างจะเช็คให้หมดนะพี่น้องถ้าถ้าว่าจะทำจนจบนี่ก็เช็คให้หมดครับแล้วก็เก็บสีให้ด้วยครับ ราคาก็เริ่มต้นกันมาเบาครับพี่น้อง น่าจะประมาณแสนกว่าบาทครับ คุยกันได้ ดูเยอะครับดูหลายๆจุด ประกอบการตัดสินใจนะ เราครับ ยังไม่ได้คลิปตอนเดินเดี๋ยวน่าจะได้เดินเร็วๆนี้เลยครับ เอาสักครู่นึง อ่ะก็พามาเยี่ยมชมครับความคืบหน้าของ รถอัดฟางล้อแทรคคันนี้ครับพี่น้อง ก็พามาดูครับว่า ในระยะเวลาผมก็ไม่ได้มาประมาณสัก น่าจะสิบวันได้นะ เจ็ดแปดวันนี่แหละ โอ้คืบหน้าอย่างเร็วครับ ก็เดี๋ยวคืบหน้าอะไรยังไงก็ ติดตามจน จะได้อัดก้อนแรกเลย จะเป็นยังไง ครับก็คลิปนี้ก็เดี๋ยวไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับผมเดี๋ยวให้ช่างทำงานก่อน ไปรับชม ช่วงต่อไปครับไปเป็นยังไง ขอบคุณเป็นอย่างมากครับที่เข้ามาติดตามรับชม โอ้ลืมฝากเบอร์นี่ลืมให้ช่างฝากเบอร์ช่างฝากเบอร์นะครับ
ศูนย์เก้าแปดหนึ่งครับ
ศูนย์เก้าแปดหนึ่งนะครับ
สี่ห้าสองเก้าครับ
สี่ห้าสองเก้า
สองสี่ครับ
สองสี่ครับผมช่างตี้นะครับ ตอเจริญยนต์ ไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ